เนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ อยู่ช่องโอเล่ ME2 ครับ
FC โอเล่มีสองครับผม
วันนี้เราก็อยู่กันครบทีมนะครับ
ฝนตกด้วย
ครบทีม
ตอนนี้ฝนตก
ครับ วันนี้บรรยากาศพายุเข้าเนาะ
หนาว หนาว
พายุเข้าฝนตก
ฝนตกอยู่
มาวินป่วยใช่ไหม
ป่วย
ทีมเรามาวินป่วยครับวันนี้ พี่คิงดำก็
กลับบ้าน
ลากลับยังไม่มาใช่ไหม
ครับ
วันนี้เราก็อยู่กับน้องออยครับ แนะนำตัวเองหน่อย
ครับสวัสดีครับผมออย MP40 ครับ
สวัสดีครับผมน้าสายครับ
ME40 นันชยันต้อง
สวัสดีครับผมโต้งขาล็อกครับ
ครับ แล้วก็ผมครับโอเล่ ME2 ME40 ใช่ไหมเมื่อกี้
ครับ
น่าจะเนาะ
น่าจะ40 40แล้วมั้ง
เออน่าจะ 40ไปละ วันนี้อ่ะเนาะเราก็บรรยากาศพายุเข้าเนาะต้นเนาะ
ใช่ครับ
พายุเข้าก็งานก็ไม่ค่อยได้ทำเนาะวันนี้ฝนตก
ตกติดต่อกันมานี่กี่วันนะพี่
กี่วันละ3 วันแล้วผมว่า
หลายวันแล้ว
เออ วันนี้เราก็จะมาคุยกับน้องใหม่เราดีกว่าเนาะยังไม่ได้คุยเป็นเรื่องเป็นราวนะนายยันเนาะตั้งแต่มาอยู่
ยังผมก็ยังไม่ได้คุยกับ
มีแต่ร้อง มีแต่ร้องเพลงเนาะ
ออยเลย
มีแต่ร้องเพลง
ก็รู้แต่น้องเขาร้องเพลงแค่นั้น
วันนี้เราจะไม่ร้องเพลงครับ วันนี้จะคุยกันเดี๋ยวคุยเรื่อง อะไรยังไงมายังไงมีแฟนหรือยังหรืออะไรเงี้ยมีลูกหรือยัง อ่ะยันอยากรู้เลยถามเลยอ่ะ
ออยมีแฟนหรือยัง
มีเมียเหรอ มีเมียแล้ว
ไม่ใช่แฟนเมียเลยโอ้
<laughs> ป๊าด
ครับ
โหมีเมียแล้ว
มีเมียมีลูก
โอ้ มา
ลูกโตขนาดไหนเนี่ย
2 ปี 3 เดือน
ผู้ชายหรือผู้หญิง
ผู้หญิง
ผู้ชาย
ลูกชายด้วย
ครับลูกชาย
2 ปีโอ้ก็นั่งน่ารักด้วยนะ
แล้วมีเมียแล้วมาแบบนี้เมียไม่ว่าเหรอ
ก็เมียให้มา
เมียให้มาด้วย
ครับมาทำตามความฝันไง
เป็นยังไงเอาเมียเห็นดูพี่จอนนี่บ่อยเลยใช่ไหม
ครับเพราะว่าให้มาอยู่หน้าบันไดนะ
ยังไงอ่ะ
นี่ก็เป็นบันไดแล้วหน้าบันไดแล้วเราไม่อยู่หน้าบันไดแล้ว
มาอยู่ เออ ใช่ อ๋อแบบชอบดูพี่จอนนี่ทำเพลงทำอะไรใช่ไหม
ครับ ครับ ครับ
ก็เลยให้มาอยู่ใกล้แกเลยใช่ไหม
ครับ
ส่งมาเลย
ครับ
<laughs> เดี๋ยวครับ คิดยังไงอยากมาด้วยมีความฝันอะไร
ความฝันเนี่ยอยากเป็นนักร้องอยาก
อยากเป็นร้องใช่ไหม
ครับ
ว่าแล้วผมว่าร้องเสียงดีร้องเพลงเพราะ
อืม
ต้องมีความฝันนักร้องแน่เลย
ออย เคยไปประกวดไหม
บ่เคย แต่เคยไปร้องนำรถแห่
น้ำ
เออเนี่ย FC ถามมาวันนั้นว่าออยเคยร้องเพลงไหมอ่ะ
แต่ว่าเคยไป
ไปน้ำรถแห่เขากันซะ
พูดเลย
ครับไปแป๊บเดียว
เคยร้องเพลง
เพราะว่าแต่กี้เป็นหนุ่มน้อยมันเป็นตารักย้านกะเทยนะ
แต่กี้เขามีประกวดร้องเพลงนำหมู่บ้านน้อยมีงาน
อืม
ครับ
คู่มือบ่มีเนาะ
อืม เคยร้องเพลงรถแห่ใช่ไหมแบบไหน
ครับ แบบ
เขาติดต่อให้ไปจ้างให้ไปร้อง
ตั้ง เราเอารถไปจอดก็ได้แล้วตั้งเวทีข้างข้างก็มี
อ๋อ
ครับแล้วแต่เจ้าภาพ
แสดงว่าอยู่หมู่บ้านนี่ก็ร้องเพลงตามบ้านเลยใช่ไหม
เคยไปสองงานผม
ไปน้ำรถแห่เขากันซะ
ไปร้องเทิงเวทีสองงาน
อ๋อขึ้นเวทีร้องสองงานแล้วใช่ไหม
ครับ
ได้เงินเป็นรับจ้างใช่ไหมแต่ยังไม่ถึงกับว่า
ครับ คนรู้จักไม่ถึง
ยังไม่ถึงอ๋อร้องแค่เฉพาะกลุ่มเนาะ
ครับคนยังไม่รู้ ครับ
อ๋อใช่ครับดูน้องเขาร้องเพลงเก่งอ่ะเออ แต่ก็คงจะ
เป็นคนชอบร้องเพลงตั้งแต่เล็กครับ
อ่า ก็คงจะถ้าได้ไปฝึกกับอาจารย์ดีๆสักหน่อยเนาะ
เรียนจาก ป.1 ถึงป.6 ก็เป็นนักร้องประจำโรงเรียน
โอ้แจ๋วครับ นี่แหละเขาคือน้องเขาชอบเรื่องนี้เนาะเรื่องเพลง
ครับ
ก็ตอนนี้ก็พยายามเข้ามาอยู่กับพี่จอนนี่เผื่อจะได้ คุกคีในวงการเพลงเนาะ
ครับ
ไม่แน่นะ ความฝันเนาะเหมือนโต้งเหมือนกันครับโต้งชอบร้องเพลง
<chuckles>
ใช่ไหมโต้ง โต้งฝันอยากเป็นอะไร
ความใฝ่ฝันของโต้งคืออยากจะออกซิงเกิลสัก
อยากมีแฟน
ออกซิงเกิลใช่ไหม
ซิงเกิล
ไม่
ครับผม
ก็
นึกว่าอยากมีเมีย
น้องออย
ความฝัน
ครับก็อยากมีเพลงเป็นของตัวเอง
ใช่ไหมความฝันเนาะ
ครับสักเพลงหนึ่งครับ
ความฝัน
ก็
ความฝัน
ของ
ก็ฮัด
พี่โอเล่
อยากทำเพื่อลูกเพื่อเมีย
ฝันนะ
ก็แต่งเองที่
ฝันผมอยาก
ก็ฮัดแต่ง
ฝันเห็นเลขสัก3 ตัว
<chuckles>
<laughs> ไม่ใช่ครับ
ความฝันของผมนะพี่
ฝันของผมเหรอ
เพลงก็สิ
มันมีอยู่สองอัน
ฝึกแต่งอยู่
เอา
เพลง
เดี๋ยวไม่เอาโต้งก่อนอ่ะ
ความฝันของผมคือ
ฝันยังไง
มีอยู่สองอัน
ยังไง
อันแรกคือ มี ผู้หญิงที่เรารักและผู้หญิงที่รักเรา
อ่า
คอยอยู่เคียงข้างเรา
อ่า
อืมใช่ตรงใช่
คอยเข้าใจ
อ่า
คอย เป็นกำลังใจให้เราเวลาที่เราท้อแท้เวลาเราเหนื่อย
อืม อ่า
แล้วก็จับมือกัน
อืม
เดินไปตามหาความฝันที่สอง
ด้วยกัน อืม
ด้วยกัน
อ่า
ความฝันที่สองนี่คืออยากออกซิงเกิล
ออกซิงเกิล
แต่วันนี้
อ่า
มีแค่โต้ง
อ่า
ที่เดินตามความฝัน
อ่า
โดยไม่มีใคร
อ่า
โต้งก็ เหนื่อยครับท้อแท้บ้าง
อืม อ่า
ไม่รู้จะ เดินต่อไปหรือจะหยุดแค่นี้
สู้ครับเดินต่อไปโต้ง เดินต่อไป เดี๋ยวสักวันก็อาจจะได้มีโอกาสออกซิงเกิลใหม่ แน่นอน ออยอ่ะ
ครับ
ความฝันนี่ถึงแล้วใช่ไหมอยากเป็นนักร้องแน่นอนอ่ะ
ครับอยากมีเพลงเป็นของตัวเองครับ
ใช่ไหม อ่า ก็นยันล่ะนยัน นยันล่ะ
ความฝันผมก็อยาก ให้ลูกได้เรียนจบแค่นั้นแหละ
อ่ะนยัน ฝันอยากเป็นยัง
อยากให้ลูกได้เรียนจบอยาก
ไง ฝันอยากเป็นยังไงความฝันของนยัน
ก็อยากให้ลูกได้เรียนจบ ก็อยาก
ใช่ไหมครับ
มุ่งถาดลูกแค่นั้นนะครับมุ่งถาดลูกชายหลานนะครับ
เออ อ่า
แล้วก็ อยากมี แบบโต้งนะครับ
อืม
มีผู้หญิงที่ดีๆแบบโต้ง
อยากมีคู่ที่ดีเนาะ
เหมือน แบบคือโต้งก็พูดก็
อยากมีคู่ที่ดีครับ
เหมือนกันเลย
ก็ เหมือนกันแหละทุกคนเนาะฝันทุกคนแหละอยากมีคู่ที่ดีนะโต้งกับยันผมเหมือนกันแหละอยากมีคู่ที่ดีด้วยเนาะแต่น้องวิ
ก็สิ ก็อยากมุงคาดให้ลูกนี่ล่ะเพราะว่าฝนมันตกกลัว
อาจจะมีแฟนแล้ว
ครับ
ลูกเขาเสียนะครับ
อาจจะได้ฝันละ
ตากฝนนะ
อืม
แบบ ลูกเรียนหนังสือนี่แหละ
อืม
จบม.3 ก็ยังดีนะครับ
อ่า ครับ
ก็แค่นั้นนะผมบ่มีหยังหรอกมาก
อืม วันหลังFC บอกว่าวันหลังต้องให้เราพาออยไปไม้ทองคำ
ครับ
เนาะโต้งเนาะหลังเดี๋ยวเราพาออยไปไม้ทองคำเนาะ ไปสมัครไม้ทองคำ <laughs> ว่าได้เนาะ
ครับ
ได้ไหมต้อง
ได้พี่ได้
เสียงได้เนาะ
ครับ
ไม้ทองคำ ก็ลองไม่แน่นะเป็นประกวดไม้ทองคำอาจจะ ครับ ก็อะไรอีกอ่ะ มีเรื่องอะไรอีกอยากแนะนำตัวให้ FC ฟัง คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่เราถ่ายแนะนำออยเนาะเพราะว่า น้องเขามาอยู่พักละ แต่ยังไม่ได้ แนะนำตัวเองให้รู้จักลึกๆไงมีแต่ร้องเพลงให้ฟังสามเพลงแล้วมั้ง
ตั้งแต่น้องมาอยู่ผมยังบ่ได้คุยกับน้องจักเทื่ออยู่เนาะ
น้องยังไม่คุยเลยเนาะยังไม่คุยเป็นเรื่องเวลาแบบนี้
ยังบ่ได้คุยเลย ก็
แล้วอยากจะถาม
ทำงานไม่มีเวลาคุยกับน้อง
ออยมีอะไรอีกนอกจากร้องเพลงเก่ง
ก็ทำงานเก่ง
ทำงานเก่งใช่ไหม
ครับ
อะไรอีกอะ นอกจากทำงานแล้วอะไรอีก พูดเก่งไหม
พูดนี่ ก็เก่งอยู่ครับ คันชินแล้วก็เก่งอยู่
พูดเก่ง ใช่ไหม
ครับ
แต่พอถ่ายคลิปอะยังไม่เก่งเนาะ
ครับ
ฝึกไปบ่อยๆนะเพราะว่าการเป็นนักร้องมันต้องพูดเก่ง entertain เก่งไงเนี่ยอย่างพูดหน้าจอเนี่ย
ครับ ครับ ก็นี่แหละ
พูด
ครับ
ให้คนฟังเราแล้วโอ้ยเขา
ไปไมค์ทองคำนี่ก็เก่งแล้ว
ใช่ต้องสะก
ครับ <chuckles>
ดเขาให้ฟังเรา
หาประสบการณ์
นี่แหละให้ศิลปินกับนักร้องเขาเรียกศิลปินใช่ไหม
ครับ
ศิลปินกับนักร้องต่างกันเขาบอกนะ ศิลปินคือ ขึ้นไป entertain คนได้แต่นักร้องใครก็ร้องได้
ครับ ครับ
นักร้องทั่วไปใช่ไหมล่ะ
ครับ
นักร้องทั่วไปตามงานตามร้านคาราโอเกะเนี่ยร้องได้หมดอะวงเล่านักร้อง แต่การเป็นศิลปินคือ ไปยืนขึ้นเวทีแล้วคนเขาสามารถสะกดคนให้ฟังเพลงเราด้วยแล้วก็
ครับ
พูดให้คนเขา entertain คนเขาอยู่ด้วยไงอย่างเม็กอย่างเงี้ย
ครับ
พวกนี้เขาศิลปินไง เราต้อง ฝึกดู แต่ดูแล้วมีแววอยู่เนาะ
ครับ
ต้อง
ใช่พี่
หน้าตาก็โอเคใช้ได้ หน้าตาผิวพรรณก็คงเป็นนักร้องได้ สมมติให้พูด สมมติขึ้นเวทีลองยืนสักหน่อยนะ
<chuckles>
หรือว่าพูดก็ได้
เอาว่า
กล่าวสวัสดีอะไรเงี้ยเหมือนเราเป็นนักร้องอ่ะ ใช่ไหมขึ้นเวทีอ่ะก่อนร้องเพลงช่วงเบรกก่อนร้องเพลงยังไงซ้อม ลองดู <laughs> ลอง
<chuckles> <chuckles>
ดิได้ป่ะ ได้ไหม
บ่ได้แล้วบ่เคย
ยังไม่ได้ใช่ไหมยังเคย
ครับยังไม่ได้
เก่า
มันต้อง
ต้องมีอาจารย์ฝึกตอนจะออกมานักร้องก็ต้องมี
มันสิ
ขึ้นไปกับ
คนบอกอ่ะ
ขึ้นเวทีมันสิเป็นมันสิมาเองโลดตั่ว
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
ก่อนจะขึ้นเวทีมันต้องมีอ่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนพบกับออยแสงสิน
เออ
พบกับออย <laughs> อะไรเงี้ย
สวัสดีครับผมออยแสงสินครับสิ
ก่อนร้องเพลง
ครับ
ต้องมี พวกนี้มันต้องพูดก่อนเป็นอะไร
ถ้ามันจับไมค์แล้วมันจะไปเอง
ไปใช่ไหม
อารมณ์ไปเองพาไปเอง
เอาโต้งลอง sample ลองดิสมมติขึ้นเวทีแล้วเราจะทักทาย
เออ
FC ทักทายแฟนเพลงก่อนร้องเพลงยังไง อันนี้ลองดูอาจารย์โต้ง
อืม
ลอง
สวัสดีครับผมโต้งขาร้องนะครับผม ขอดูเมื่อเช้าร้องหน่อยเย้
<laughs> นี่เลย ได้ไหม <laughs> นี่ เลยโอเค มาจากครับ ไอ้โต้งเขามีทักษะการพูดนะ ถ้าปรับเรื่องคีย์
อืม
ปรับเรื่อง speed การพูดหน่อยนะโอ้โห
เออ
ได้เลยปรับเรื่อง
อืม
speed ให้เร็วหน่อยแล้วก็
อืม
ไหนนะเขาเป็น
โต้รายงาน FC หน่อยสิว่าตอนนี้อยู่กันกี่คนเนี่ยเดี๋ยวอยู่กันกี่คน
สรุปยอดนะโอเคสุดท้ายนี่เราก็ไม่มีอะไรครับเราก็จะมา ทักทายเนาะแนะนำตัวเองให้ ออยรู้จักกับ FC ทุกคน ตอนนี้เราก็จะมาสรุปยอดเนาะ FC ตอนนี้ที่อยู่บ้าน MV เราก็มีพี่แอดยังอยู่นะผมโอเล่ยังอยู่ครับ พี่โต้ขาล็อก3ละอยู่ น้าสายันคนหนึ่งอยู่ มาวินครับอยู่5แล้ว6ออยแสงสิน
ครับ
6อยู่ คนหนึ่งพี่คิงดำคิงดำลากลับบ้าน แต่ว่าจะกลับมา ครับเป็น7 คนเนาะ
พรุ่งนี้
กลับมาวันไหนนะ
พรุ่งนี้
เขาโทรหาใคร
วันที่3 ว่าผม
ครับ คิงดำก็ติดต่อมาเนาะติดต่อมาผ่านน้องออยเนาะ
ครับ
โทรหาออยว่าจะมาวันที่3ก็ FC ไงทุกคนก็รอลุ้นกันนะครับว่าคิงดำจะกลับมาอยู่กับพวกเราไหมหรือว่าจะกลับมาเก็บเสื้อผ้า เราเดินทางต่อไป หรือว่าจะกลับมาอยู่เลยก็รอลุ้นกันครับวันที่3โอเคแล้วโต้งมีอะไรเสริมไหม ง่วงนอน ง่วงนอนครับโต้งง่วงนอนแล้วเอาไม่ยัน มีอะไรเสริมไหม
โต้งเขา คิดที่พูดออกมามันเหมือนผมเลย
เป็นยังไง
ที่เขาพูดเรื่องผู้หญิงเมื่อกี้
เหมือนกันนะ
มัน พี่โต้งก็พูดแทนเลยแบบ มันในใจเลยแบบ
เอาออยมีอะไรเสริมไหมทิ้งท้าย
บ่มีแล้วครับ
ไม่มีแล้วใช่ไหม
ครับ
เกมไม่มีอะไรแล้วก็พวกเราก็ขอลากันเนาะ คลิปนี้พวกเราก็ขอลากันครับสี่หนุ่มพวกเราก็ ลาไปก่อนเจอกันคลิปต่อไปครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ